บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ฉลากนั้นจะมีห้าสิบ ห้าสิบก้อนนะครับผมฉลากเป็นอย่างนี้นะครับผมนะฮะแล้ว คุณต้องวิ่งมาเปิดฉลากที่นี่
ไข่มีทั้งหมดห้าสิบใบ
แล้ววิ่งมาเปิดตรงนี้นะครับผม
มันมีทั้งหมดกี่ใบนะกระจาด
ห้าสิบใบ
และไปครับและไปเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้เขาเห็นไปครับเดี๋ยวเพิ่งหันหลังอย่าเพิ่งหันหลังครับเดี๋ยวให้และไป คนละครั้งคนละลูกนะครับ เตรียมนะครับ หนึ่งสอง
มีไหม
ไปกัดกัด
ใช้ไปกันไม่มีวิ่งไปไหม วิ่งไป ไม่ไม่มีใครดีเลยไปไปมีไหม
แต่ไม่ออก
ใช้ฟันใช้ฟันกัด
ไม่มี
ไม่มีไปไปไปไหม ไอ้เป็นจะได้ปะ ได้ปะไอ้เป็นไม่ได้ ยังไม่มีใครได้ จากตรงกลางอ่ะ ไอ้เป็นไม่ได้วิ่งมา
มีไหม
ไม่มีไปไปกัด
กัดกลางกัดกลาง ไม่มี ไม่ไม่มีมัน
ไม่มีไป
กัดกลาง
ใช้ฟันกัดกัดกลาง มีคนได้หนึ่งใบแล้ว เอามาเอามา
อ่านก่อน อ่าน เฮ้ยกระดาษไม่มี
ได้นะจ๊ะเอามุกได้มุกได้มุกได้แล้วมุกได้แล้วมุกได้แล้ว
ไม่ออก
self service ครับ
พี่เหมียวได้
ไม่ได้น้องลองกัดกัดกลางกัดกลางไม่ได้ ไปได้ไปไปโชว์โชว์กล้องโชว์กล้อง
ได้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าคว้างดิจะได้เก็บ
แกแกแกโชว์กล้อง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 
ถูกหลอกนะจ๊ะ ถูกหลอกนะครับผม
เอาไป
ผู้ชนะนะครับผม
ได้ผู้ชนะเป็นสามขาแล้วนะครับผม
นี่คืออาวุธของคุณ แต่ละทีมคุณจะได้อาวุธคือปืนฉีดน้ำ ห้ามกางร่มนะ กางร่มไม่ได้แล้วก็ นี่คือ เป้า ยิง ยิงให้ ขาด นะครับ
ไป ไม่รู้เธอคิดยังไงโอ้เธอ โอ้เธอ สบตาอีกครั้งเรียกความมั่นใจ กระเถิบเข้าไปใจสั่นร้ารัว แต่มันยังไม่ชัวร์ ก็ก็ก็กล้ากลัวโอ้เธอรู้ไหมฉันหาไปไกลขยับเข้าไปชิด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 สักที ได้ก็ได้คิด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 อยู่ตอนนี้ อยากเข้าไปรู้จักเธอใกล้กับเธออยากให้ฉันได้รู้เลยแอบมาชิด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 เธอคนดี
เชี่ยโดนลุมหนีลุมหนีหนีหนี
จะคุยแบบไหนให้มันเข้าที แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง เก๊เก๊กังกังโอ้เธอรู้ไหมฉันคิดอะไรขยับเข้าไปชิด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 ดูสักที ได้ก็ได้คิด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 อยู่ตอนนี้ อยากเข้าไปรู้จักเธอใกล้กับเธออยากให้เธอได้รู้เลยแอบมาชิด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 เธอคนดี ขยับเข้าไปชิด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 ดูสักที ได้ก็ได้แต่คิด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 อยู่ตอนนี้ อยากเข้าไปรู้จักเธอใกล้กับเธออยากให้เธอได้รู้เลยแอบมาชิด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 เธอคนดี ขยับเข้าไปชิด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 ดูสักที ได้ก็ได้แต่คิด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 อยู่ตอนนี้ อยากเข้าไปรู้จักเธอใกล้กับเธออยากให้เธอได้รู้เลยแอบมาชิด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 เธอคนดี
เซอร์ไพรส์ก่อนแล้วกันนะครับผม
เซอร์ไพรส์ก่อนโอเค
อ่ะ
มีเรื่องเซอร์ไพรส์อันนี้นั่งกันครบยัง
เป็นว่า นั่งครบแล้วนะครับ
ครบแล้วใช่ป่ะโอเค
เนททำอะไรไว้คุณเนทบอกนะฮะ
ก็
สำหรับ คนที่นั่งนะครับผมนะช่วยเอื้อมมือไปข้างใต้เก้าอี้ตัวเองตัวเองนั่งนะใครมีกระดาษแปะอยู่ก็แสดงว่าคุณได้รางวัล
เก้าอี้ครับเก้าอี้
เก้าอี้ครับ
ซี่ที่สองครับซี่ที่สอง
เก้าอี้ เก้าอี้ครับเก้าอี้ที่นั่งครับ
ใครได้ใครได้ใครได้ยืนขึ้นอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดใครได้ยืนขึ้นอย่าเพิ่งเปิด อ่ะแจกครับ
เฟลแล้ว
เปิด อะไรอ่ะ
หนึ่งหมื่นไว้โพชั่น
ไว้โปรโมชั่นหมื่นดีเอแล้วผม
ลองอีกแล้ว
หลอกอีกแล้ว
หลอกจ้า
หลอกจ้า
อันนี้ผมไม่รู้นะครับอันนี้ผมไม่รู้เลย
อะไร
ตูมจ้า
โชว์โชว์โชว์กล้อง
มาแล้วคุณออสได้สองนะ
โอ้โหยอดตบมือพี่ออสหน่อย ไป
ไว้
อะไรอ่ะ
ไว้โพชั่น
ไว้โพชั่นมือนานครับผมรอบไป
มาทำไมเนี่ย
ปั๊มมันอ่ะ
เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้ง เพราะทั้งเขินทั้งกลัวที่จะพูดไป ถ้าปล่อยคืนนี้ผ่านไปเก็บความรักไว้อย่างนั้นก็คงไม่รู้ว่าใจตรงกัน โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้า
เป็นการใบ้คำนะครับ ใบ้คำจากผู้ที่ขึ้นมาใบ้นะครับ
ครับ
และผู้ที่ที่จะรับเกียรติขึ้นมาใบ้ของเราในคืนนี้ก็คือ
โจ๊กหมู
เจ้าหมูครับ
ครับผม
ใครจะตอบยกมือลุกเลยนะ
ยกมือแล้วลุกนะครับอย่า
ลุกเลยนะอย่าอย่าตะโกนนะ
อย่าแหกปากขึ้นมานะครับ
แหกปากมาเพราะคนข้างหน้าได้ยินแล้วพูดตามแต่มันลุกมันได้ โอเค
ปอน
พี่แฮก
มีคนบอกว่าวิปเปอร์บอส
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอ้า จริงเหรอ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว โต๊ะเท่ก่อน เท่อะไรนะผิด ผิด
ตอบเลยตอบเลยพี่ตอบเลยตอบเลย คือมันมันคนใบ้อาจจะทำให้งงนิดนึงนะฮะ
แดนเซอร์ครับ
ผิด
อะไร วันเดอร์เลอร์
ผิด
โอ้
ผิด
อ่าอีกรอบได้ปะ
อะไร
ยิปซี
ถูก มีแอลยิปซีผิด
ก็ นะฮะ ไปนอนนะครับผมนะพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ สำหรับ Meeting ครั้งนี้นะครับขอบคุณสำหรับทุกอย่างขอบคุณสำหรับทุกคนที่มานะครับผมขอขอบคุณตรงนี้และพรุ่งนี้ก็ขอบคุณอีกทีขอบคุณขอบคุณขอบคุณเรื่อยๆสำหรับพวกคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณสำหรับห้าปีขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยังจะตามค้นหาครึ่งหนึ่งที่หล่นหาย แม้ไม่รู้ว่าเป็นใคร เก็บความรักรอให้เธอผ่านมา ปล่อยให้วันและคืนรอบตัวหมุน
ไป ปล่อยให้ความเหงาเข้ามาเป็นเพื่อนในใจ จะแดดจะฝนจะทุกข์ก็ทนยิ้มสู้กันไป บนทางอ้างว้างที่ไม่มีผู้ใด บางทีก็ยังสงสัยลึกๆในใจ บางคืนก็เหงาแทบทนไม่ไหว คนหนึ่งคนของฉันคนนั้นเป็นใคร ก็ยังต้องค้นต้องหากันต่อไป ยังคงรอคอยความรักให้ผ่านเข้ามา ยังคงคอยตามค้นหาครึ่งหนึ่งที่หล่นหาย ยังรอใครคนนั้นแม้ไม่รู้ว่าเป็นใคร ยังเก็บความรักรอให้เธอผ่านมา
สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมกับเพื่อนๆนะครับ ก็เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศบางคนมาจากภาคเหนือบางคนมาจากภาคใต้นะครับ ก็เดินทางกันมาไกลมารวมตัวกันที่นี่นะครับก็มาจัดงานสัมมนาเล็กๆที่เจ้าหลามนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสมาที่นี่เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็มีความรู้สึกว่า อยากมาช่วยเหลือที่นี่นะครับ ก็เลยรวมกลุ่มกับเพื่อนนะครับ หลังจากที่เที่ยวเตะกันเสร็จแล้วนะครับ ก็เลยมา ทำบุญกับผู้สูงอายุที่นี่นะครับ ก็รู้สึก รู้สึกพูดไม่ออก เพราะว่า คนที่แนะนำคนที่แนะนำให้ให้ผมมาเนี่ยเขาพูดมาคำหนึ่งเขาบอกว่าน้องไปทำบุญกับคนชรา แก่ไปน้องจะได้ไม่ลำบาก
ต่อไปยังคงรอคอยความรักให้ผ่านเข้ามา
นะครับผมก็เลยมาที่นี่นะครับผมขอบคุณครับ
ยังคงคอยตามค้นหาครึ่งหนึ่งที่หล่นหายยังรอใครคนนั้นแม้ไม่รู้ว่าเป็นใคร ยังเก็บความรักรอให้เธอผ่านมายังคงจะตามค้นหาต่อไป ยังมีจริงๆใช่ไหมสักคนสำหรับฉันคนที่จะเติมชีวิตครึ่งครึ่งกลางกลาง ของฉันให้เต็มเสียที รอเพียงใครคนนั้นจะผ่านเข้ามารอวันที่การค้นหาของฉันถึงจุดหมายรอเธอคนสุดท้ายที่ฉันจะยอมมอบทั้งใจ รอใครคนนั้นที่ฉันจะรักตลอดไป